ผลผลิตค่าเฉลี่ยต่อไร่ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 24 ตันค่ะ แล้วก็ CS ก็อยู่ที่ 14.93%
24 ตัน โอ้โห งาน 4T เดินทางมาจังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาที่วิเชียรบุรีมาที่ภูน้ำหยดมาพบกับน้องเล็กคนเดิมที่เคยปลูกมันสำปะหลังได้10 กว่าตันเกือบ20 ตันต่อไร่
ชื่ออารมณ์สุวรรณลีนะคะ อยู่ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
น้องเล็กตอนนั้นเรามาสัมภาษณ์กันเราคุยกันเรื่องมันสำปะหลังนะ
มันสำปะหลัง
ตอนนั้นมันสำปะหลังที่น้องเล็กใช้ 4T ไปเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ไม่ใช้จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะครับบอกผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
จากเคยได้ 8 ตันเพิ่มมาเป็น 15 ตันต่อไร่ค่ะ
ก็กลายเป็นที่ฮือฮามาแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับปีนี้เพิ่งตัดอ้อยเนี่ยฮะโรงงานอ้อยกำลังเปิดฮือฮาอีกครั้งหนึ่งครับก็คืออ้อยของน้องเล็กพันธุ์อะไรนะ
พันธุ์ขอนแก่นค่ะ
พันธุ์ขอนแก่นนะครับน้องเล็กลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังนะครับว่าปลูกอ้อยของน้องเล็กเนี่ยขอนแก่นเนี่ยใช้วิธีการปลูกแบบไหนครับ
ก็คือเราปลูกระบบน้ำหยดนะคะ คือ พอปลูกเสร็จปุ๊บเราก็ คุมยาเสร็จอะไรเสร็จเราก็ฉีด 4T ค่ะ
นี่นะครับ
ฉีด 4T 1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรที่ไร่ฉีดนี่คือเอาถังใหญ่ฉีด คือ 10 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตร เอารถวิ่งเข้าไปในร่องนี้ค่ะ
เนี่ยฮะร่องจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็รถฉีดเข้าไปฉีดได้พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
นี่ค่ะ ค่ะ 4 ไร่ค่ะ
4 ไร่นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยฉีดกี่วันครั้ง
7 วันถึง 10 วันค่ะ
โอเคหลักง่ายๆเลยครับก็คือ 7-10 วันว่างวันไหนก็ได้นะครับระหว่างวันจันทร์พุธศุกร์ก็คือเฉลี่ย 7-10 วันต่อครั้งฉีดไปกี่เดือนครับถึงหยุดฉีด
ฉีด 5 ครั้ง ก็ประมาณ
ฉีดไปแค่ 5 ครั้ง
5 ครั้งค่ะ
5 ครั้งแล้วทำไมถึงเลิกฉีดครับ
ก็อ้อยสูงแล้วรถเข้าไม่ได้
อ๋อ4 ไร่เนี้ยก่อนที่จะรู้จักผลิตภัณฑ์ 4T มาใช้เนี่ยเคยทำผลผลิตสูงสุดให้น้องเล็กเนี่ยค่าเฉลี่ยก็ได้เคยได้สักกี่ตันต่อไร่ครับ
จะได้ไร่ละ 10 ตันหรือ 10 ตันนิดๆไม่เกิน 15 ไม่เกินไม่ถึง
แต่หลังจากฉีด 4T ไปแล้วผลผลิตค่าเฉลี่ยต่อไร่ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 24 ตันค่ะ แล้วก็ CS ก็อยู่ที่ 14.93%
24 ตัน โอ้โห ค่าสวยเลยนะฮะเลขสวยด้วยนะครับเห็นไหมครับ4 ไร่เนี่ยเฉียด100 ตันได้99 กว่าตันเนาะ
99.08 ตัน ตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ถามไฟไร่ส่งมาให้ เราก็ดีใจก็คือก็เรียกพี่เขามาดูว่าเนี่ยได้จริงๆ ไม่คิดว่ามันจะได้อะไรอย่างนี้
วันนี้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับนวัตกรรมใหม่จากอิสราเอลซึ่งเป็นสูตรอีออนลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของไทยของบริษัทเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตไร่อ้อยได้สูงสุดถึงเกือบ 25 ตันต่อไร่เนี่ย พี่น้องเกษตรกรครับไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไรอยู่เนี่ยนำโฟทีไปฉีดนะครับลดปุ๋ยลดยาลดสารเคมีน้องเล็กเองก็ยืนยันนะครับว่าจากที่เคยใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนใช้ไร่ละกี่ลูกนะครับ
แต่ก่อนใช้ไร่ละ2 ลูก จะลองพื้นด้วยทำรุ่นด้วยแล้วก็หวานด้วยคือแบ่งออกเป็น3 ส่วน2 ลูกอ่ะ
ก็2ลูกต่อไร่
2ลูกต่อไร่
แล้วพอใช้โฟทีแล้วใช้ปุ๋ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลดมาเหลือ ไร่ละลูก
เหลือไร่ละลูกเดียวเอง
ไร่ละลูก
คำนวณเองนะครับคุณมีพื้นที่กี่ไร่ก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยที่คุณใช้อยู่เนี่ยประหยัดลงไป 50% นอกจากประหยัดปุ๋ยทางดิน 50% แล้วเนี่ย ผลผลิตยังเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า 100% เพราะว่าในอดีตได้เท่าไหร่นะ10 ตัน
10 ตัน
ปัจจุบัน
ได้
ได้
24 ตันค่ะ
140% ครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้องเล็กมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
คืออยากให้เพื่อนๆเปิดใจค่ะคือใช้โฟทีแล้วดินก็ ปรับสภาพขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าจากที่ดินแข็งกระด้างไม่มีแม้แต่ไส้เดือนแต่ตอนนี้คือดินเราเปลี่ยนเป็นมีไส้เดือนมาชมที่ไร่แล้ว แล้วก็ปลอดภัยกับ คนใช้ด้วยฝุ่นละอองเข้ามากับโดนตัวเราเนี่ยมันจะไม่ระคายเคืองจะไม่มีผลกระทบอะไรเลย
น้องเล็กนะครับภูน้ำหยดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ทางทีมงาน 4T เราต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามกันต่อมานะครับสวัสดีครับ